เฮ้ยสวัสดีผมชาวเกมเมอร์ทุกคนและกับรายการแคสเกมจัง TV โอเคก็กลับมากับเกม Kamen Rider Ryuki ครับผม โอเคหลังจากคราวที่แล้วนะ ไม่ได้เล่นนานนะเกมนี้นะผม โอเคหลังจากคราวที่แล้วนะ เล่นเป็นซีเซอร์นะผมผู้ตายอนาถอนาถสุดละในซีรีส์นะผม โอเค วันนี้ก็มีคนขอมาให้เล่นเป็นไรเดอร์ไก่ครับผม จอมเจ้าเล่ห์นะผมไรเดอร์จอมเจ้าเล่ห์ โอเค ไป ผมมาเจอเอ็มเพอเรอร์นะ ไรเดอร์จอมเจ้าเล่ห์นะ และคิดเกมอะไรไม่รู้มาแล้ว แต่ก็โดนโอจาสังหารอยู่ดีนะ <laughs> โดยกลายเป็นโล่นะผม โดยเป็นมีมในตำนานเลย โล่ในตำนานนะ ของโอจา เลยยัง จำไม่ได้ว่าเล่นยังไงเลยอ๋อ กดสี่เหลี่ยมใช้อาวุธเนี่ย ไม่ใช้การ์ด เออ เอาต้องไปตุ อืม มา ไฟเออร์เบนโต ฮึบ ฮะ อ่าแม่งพุ่งชน ไก่ระเบิด
なかなかやるじゃん。
โอเค Battle two fight สวิปอะ เฮ้ยเออ
邪魔なんだよ。
จาร์มันดาสไตร์เบนโต อืม อืม แต่การแม่งโคตรน้อยเลยสามใบนะ เอาตัวเบนโต อืมเอาเลยแล้วกัน ไฟเบนโต ฮะ เอออ่ะอืมเกลเปิด
なかなかやるじゃん。
โอเค stage ต่อไป เจอใครนะ อันนี้น่าจะเจอเฟรมแน่นอน นั่นไง มาแล้ว Battle one fight ฮึบอืมอืม อืม ฮึบ ต่อยท้อง
邪魔なんだよ。
จ้าน้ำมันเนอะ สวายเวนโต อืมฮะ เฮฮะอืม อืมอืม อืมซอสเว้นเหรอ เอื้อ อุ้ย อุ้ย โอ้โหมันไม่ตายเลย เอื้อ ผมมาโดนเลย ไม่มีการป้องกันเนี่ยนะ Battle to Fight อืม อืมอืม ซอสเวน อืม ไป การ์ดเว้นเหรอ การ์ดเว้นเหรอเอาไปเลย เออ ยังไงก็โดน ไฟไม่ได้เป็นตบ ฮึบฮะ เออ เออ
なかなかやるじゃん。
Final Battle Fight เออ โอ้โหแม่งจับทุ่ม มากูมั่ง
邪魔なんだよ。
ใจมันเด้อ สวยเป็นตัว ซอสเวน อืมอืม เอื้อ แม่งหลุดเลย เออ
邪魔なんだよ。
จ่ามันเด้อ อืม อืมอุ้ย เอาเลยแล้วกัน กูขอ กูขอ เออไม่ได้แดกกูหรอก ไฟไม่ได้เป็นตก ฮับ หาเออไก่ระเบิด
なかなかやるじゃん。
โอเค เตะต่อไป เตะสามนี้น่าจะไนท์ โอเคแม่งไทเกอร์ Battle One Fight ถืออาวุธละถืออาวุธละกูหมัดอย่างเดียว สวายเดเป็นตัว อืมอืมอืม การ์ดน้อยชิบหายสามใบ มา กูก่อน กูก่อนได้เปรียบ ไฟเดอร์เบนโต ฮับ อ้า เก่งละเปิด
なかなかやるじゃん。
โอเค battle two fight เพื่อไม่เสียเวลา อืมสไวเบน อืมถีบซะ จะต้มโจมตีแรงมากเลยนะ แรงอยู่นะโจมตีแหละ เอื้อ หรือกูคิดไปเองวะ เออ
邪魔なんだよ。
จ๋าได้มันเดียว เอาเลยเอาเลย อืมต่อเนื่อง ไฟบริเวณโต อ้าเออไก่ละเปอ
なかなかやるじゃん。
โอเค stage ต่อไป stage สี่นี้น่าเจอไลอาร์หรือเปล่าวะ อ๋อซีเซอร์ <laughs> แม่งทายผิดตลอด Battle one fight อืม อืม อ๋อสวยใช้เหมือนกัน แต่กูไม่มีโล่ป้องกัน
邪魔なんだよ。
อืมไปซะ การป้องกัน อุ้ย โอ้กูมั่ง ทำมันนี่กูเสร็จเสร็จมาเลยนะ เออเออไม่ใช้กูใช้นะไม่ใช้กูใช้นะเฮ้ย ฮับ เกือบไปแล้ว อ่ะ ไก่ละเปิด
なかなかやるじゃん。
Battle two fight ผมมามันก็เรียกเลยนะเออไม่ให้ใช้หรอก
邪魔なんだよ。
จ่าแล้วมึงเด้อ การป้องกันอีกแล้ว แอกเว้นแอกเว้น มากูมั่ง เดี๋ยวแต่การอาวุธกระทำการไม่ตาย มากูใช้มั่ง อืม อืมเสร็จกูเสร็จกู ฮับ ดา
なかなかやるじゃん。
โอเค stage ต่อไป stage ห้า โอเคเจอวอร์เด้นะผม
まずはお前からだ。
อืม อืม อืมอืมอืม โยโย่โยโย่เหรอ
邪魔なんだよ。
อืม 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 อืมประหยัดการ์ดหน่อย หายตัว หายตัว หายตัวหายตัวเออ
邪魔なんだよ。
มาสไลด์เป็นตัว เอาเหี้ย อืม อืออือ อืมอืม มาแอคเวนตัว อืม เอาเลย ไฟมันเป็นตัว ฮับ อย่า ไก่ระเบิด
なかなかやるじゃん。
โอเค button to fight ฮะ อืมอืม อืม อืม เอออืมเกือบไป
邪魔なんだよ。
เข่าซะ หายตัวอีกแล้วหาย หายตัวอีกแล้วนะ
邪魔なんだよ。
มาสไตล์เป็น อืม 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 เอื้ออื้ออื้อ มาเสร็จกู ไฟมันเป็นตก ฮับ ฮ่าเออ
なかなかやるじゃん。
โอเค stage ต่อไป stage หก เจอไนนะ
仮面ライダーだから戦う。理由はそれだけ。
นั่น แม่งกูเดาถูกแล้วตอนนี้ อืม
邪魔なんだよ。
จ่าได้มันเด้อ อืมอืมอืม อืมอืมอืม ซอสเว้นนะ อาวุธแม่งอย่างยาวเงี้ย อืม อืมอืมอืมอาวุธอืม อืมไม่ใช้หรอกเออเมื่อกี้ใช้การ์ดเว้น อืมฝ่ายบริเวณตก ต่อ ฮะ อ่าเออเกิดเปิด
なかなかやるじゃん。
โอเค button two fight โผล่มามันก็เอาเลยนะ อืม ไม่จับกูก็
邪魔なんだよ。
สไลด์แทน อืมอืม อืมอืมอืม สามล่างเอื้อเอื้อ เอื้อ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  พอยัง อืมสไวเป็นตก การป้องกัน การป้องกัน อืมอืม อืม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  อืมกูมั่ง อืมแล้วเสร็จกู ไฟเบอร์เป็นตก ฮะ อ่าเออเกิดระเบิด
なかなかやるじゃん。
โอเค stage ต่อไป stage เจ็ด อันนี้น่าเจอโอดิน นั่นไง ตัวตึงมาแล้ว โอดิน เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรวะ อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม อ่ะโล่ไง เอาโล่ไง ดูดิโล่แตกไหมเออ อีกนิดนึง เออเออ เออ ต่างคนต่างเหลือบะการ์ดใบเดียว เออ เออ ตายซะ ฮะ อ่ะเออเกิดระเบิด
なかなかやるじゃん。
โอเค Battle two fight Spider เป็นตัว อืม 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 อืมจะสอยล่างเหรอจะสอยกู ล่างเหรอมานี่ เออ เสร็จกูนะอืม อืม ไม่ให้ใช้หรอก ไม่ให้ใช้หรอก เออเกิดระเบิด
なかなかやるじゃん。
โอเค stage ต่อไป ไปเร็วๆนะผม Final Stage โอจานะแน่นอน
イライラするんだ。
มามาแก้แค้น บางอาจที่กูเป็นโล่ บางอาจที่กูเป็นโล่ สวยเบโต อุ้ยแม่งโดนทุบ เออ
邪魔なんだよ。
จะได้มันเด้อ อึ๊บอืม เอื้อ เอาเผลอใช้การ์ดเอื้อ แม่งใช้มั่ง มันก็เหลือการ์ดใบเดียว อืมอืม อืม อืมใช้ ไก่ใช้ก่อนได้ก่อน ใครใช้ก่อนได้ก่อน โอ้โหมันได้ก่อนมันได้ก่อน มันได้ก่อน ฮึบ อ้าเอือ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 
本当に楽しいよな、ライダーってのは。
โอเค Battle two fight เฮ้ย
邪魔なんだよ。
จาเนมันเดอ สไตร์เบนโต อืมอืม แม่งตัดล่างอย่างเดียวนะมึง ตัดล่างอย่างเดียวนะมึงฮะฮะ ตัดล่างอย่างเดียวนะมึง กูรู้อะกูรู้อะกูต้องทำไง กูต้องทำยังไงกูต้องทำยังไง ไม่ให้ใช้หรอก ฮะ อืม
なかなかやるじゃん。
โอเค Final Battle Fight รอบตัดสิน อืม
邪魔なんだよ。
มากูใช้มั่ง โอ้ยแม่ง เอื้อ อืม
邪魔なんだよ。
ใจนั่นเด้อ ตัดล่างตัดล่างเหรอมึงฮะ มึงเล่นล่างเหรอมึงเล่นล่างเหรอฮะ มึงเล่นล่างเหรอฮะ เอาตัวเป็นตัว อืม ปิดฉากสุดท้าย ไฟเรนตก ครับ เออไกลละไป โอเค
なかなかやるじゃん。
โอเคครับผมก็จะขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่นะคลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละ บ๊ายบายฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเค ไป ละ